160ขึ้นครับ
อะไร160
160 170 180ยิ่งนั่งพัก หมอให้นั่งพักแล้ว ยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อย <laughs> ถึง200ก็มีครับ
สมัยไหน
ตอนเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วครับ
ตอนยังรับราชการอยู่
ยังครับยังอยู่ที่หนองบุญนาคตอนนั้น
อ๋อ
เป็นผอ.อยู่ที่หนองบุญนาค เพิ่งมาเริ่มออกกำลังกายตอนอายุ55 ปีครับ
อือฮึ
ตอนนี้ เริ่มจากการปั่นอยู่8 ปี ก็มาวิ่งก็วิ่งก็ได้8 ปีแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็ความดันก็ลงมา120บ้าง110บ้าง112 116 122 126 129ก็อยู่ประมาณนี้ครับ
แสดงว่าเส้นเลือด
ครับก็คิดว่า
โตขึ้น
มาถูกทางแล้วล่ะครับ
อ่ะทำไมเราออกกำลังกายทำไมความดันมันลดลง
ก็ เพื่อรักษาสุขภาพล่ะครับ ที่ออกกำลังกายเนี่ยทำให้การกินอาหารก็กินได้มากขึ้น ทำให้การนอนหลับก็ดีขึ้น ครับ การจะเดิน ไปเดินมามันก็ไม่เหนื่อยง่ายครับ
อืม
ก็ถือว่าดีครับ
อืม
ดีกว่าไม่ออกกำลังกายครับ
ตอนนี้ลุงอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้71 ปีแล้วครับเกิด 2497
71 ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง71
ตอนนี้ดีครับ
รู้สึกโอ้เหนื่อยล้าหมดแรงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ไม่ค่อยมีครับ
อือฮึ
อย่างช่วยยกไปยาวยกโต๊ะของหนักๆยกถุงข้าวสารก็ยกได้
อือฮึ กี่กิโลถุงข้าวสาร
ข้าวสารนี่ มันถุงปุ๋ย50 กิโลครับ
อือฮึ
อย่างถุงปุ๋ยก็ยกได้แต่ก่อนยกไม่ขึ้นครับ
อืม อืม
ยกน้ำกระป๋อง20 ลิตรยกไม่ขึ้นเลย
อืม
เปิดฝาขวดก็ยังจะเปิดไม่ได้
อืม
<laughs> เปิดฝาขวดน้ำก็ยังเปิดไม่ได้
วันๆนี่มีแบบมีอาการแบบเหนื่อยล้า
ครับตอนนี้ก็
ไม่อยากไปนู่นไปนี่ หรือเปล่าหรือว่าสดชื่น
จะเดินแค่ไม่ถึงกิโลก็ไม่ไหวแล้วครับ
สมัยก่อน
ทุกวันนี้เดิน3 กิโล4 กิโล แบบเพชร11 12
อืม
10 11 12สบายสบายครับ
อืม
<laughs> ก็ เช้ามาก็ไม่มีอาการจะไปปวดไปเมื่อยอะไรก็สดชื่นดี
อืม
ดีครับยังไงก็ดีครับ การวิ่ง
แล้ว สัปดาห์หนึ่ง
ก็
วิ่งใช่ไหมกี่สัปดาห์หนึ่งออกวิ่งกี่
ตอนนี้ ไม่มีเว้นครับ
ไม่มีเว้น
ไม่ได้วิ่งก็เดินครับ
อ่าฮะ
อย่างช่วงหลานมา หลานชวน ไม่ ให้ตาวิ่งก็เดินช่วงที่หลานยังไม่ตื่น ก็เดินให้ได้ครับ
อืม
เดินวิดพื้น อยู่อย่างนี้ครับ
วิดพื้นด้วยเหรอ
ก็วิดพื้นด้วยครับ
กี่ครั้งครับวิดพื้น
ก็ได้ถ้ากับพื้นนี่ก็ได้5 ถึง 10ครับ
5 ถึง 10
ถ้า บนที่สูงก็ โดยการยืนโดยโน้มตัวนี่ก็20-30ขึ้นครับ
อืม
<laughs> ก็ทำได้ครับ ตอนนี้กล้ามกำลังแขนก็ดีขึ้น
ไหนขอดูกล้ามนะครับ
ครับก็
โอ้
แขนก็
ยอด
มีน้ำหนักขึ้นครับ
อืม
น้ำหนักตอนนี้ก็61 จุด เมื่อเช้าชั่งก็ 61.75 แล้ว
เคยเบาสุดเท่าไหร่น้ำหนักครับ
48 49ครับ
48อู้กี่ปีมาแล้ว
โอ้ย เมื่อก่อนยังไม่วิ่งไม่ปั่นนะครับ
อ่าฮะ
ไม่น้ำหนักไม่ถึง50นะท่าน
ไม่ถึง50หรอ
โอ้ลมออกหูครับ ขึ้นบันไดอาคารเรียนนี่
เออ
11ขั้นนี่ต้องพัก
เออ
ระหว่างทาง
เออฮะ
ครับเห็นผลเลยครับ
เออ
ตอนนี้ โอ้เปลี่ยนแปลงเยอะครับ
ครับอืมเยี่ยมโอ้โห
ถ้าไม่หันมาปั่นมาวิ่งเหรอ
ขึ้นมา 10 กิโล
โอ้คงไม่รอดแล้วล่ะ
อืม
คงไปละ
สุดยอดเนี่ยครับลุงจักรกฤษ
ครับ ก็
รายการวิ่ง
ยังไงก็ดีครับ
รายการวิ่งที่จะถึงนี้คือ
ครับ
โคราชปะ โคราชมาราธอน
เท่าไหร่
รายการวิ่งอ่ะ รายการวิ่งที่โคราชอ่ะ
ระยะเวลา
วิ่ง ไม่วิ่งกี่กิโล
โอ้21 กิโลครับ
21 กิโลอ๋อ
ก็ลงฮับตลอดนะครับ
ลงฮับตลอด
ครับ
สบายสบายชิว
ก็2 ชั่วโมงเสร็จ
ๆใช้รองเท้ารุ่นไหนครับ
ก็ แต่ก่อนใช้อะไรของจีนเขาเรียกอะไร พี
พีค
ค
พีคพีคตอนนี้
ครับ ตอนนี้ก็ มาใส่ของ
ของไทย
บีอะไรบีไม
อ๋อบีไมอ๋อบีไมก็ของจีนเหมือนกัน
ครับ
เบาดีนะใช่ไหม
ครับเบาครับ
วิ่งสนุกดีนะ
อันนี้ไว้ออกงานโดยเฉพาะเลยบีไมตอนนี้
สุดยอดสุดยอด
ใส่มาก็เช็ดเก็บ
<laughs>
ตอนนี้ก็ใช้พีคออกและออกวิ่งตอนเช้าเดินตอนเช้า
อืม
ครับ
โอเคขอให้ลุงจักริดมีความสุขกับการออกกำลังกายนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ